ถอยหลังก่อน
ใส่ไม้ก่อนมั้ง นี่ไง
ไม้อยู่ไหน เออหันเราตรงๆ ถอยกัน เอาเรามาข้างหน้าดิเกียร์สองเลย เกียร์สอง โอ้ยไม่น่าเลย <laughs> ป่าสุนจงรับรู้ <laughs> งานเข้าอีกแล้วครับท่าน โอ้ยเอาขุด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  ต่อจากคลิปที่แล้วเลยครับ <laughs> เรียบร้อยครับรถงำงำ กะจะย่ำกองดินให้มันเละๆหน่อยครับมันไม่มีรถไถรถไถอยู่ไกลครับ เมียบแคพี่น้อง อืมล้อหนาลงอีกแล้วบาดนี้ นี่จื้อ คันนี้เข้าได้ทางเดียวครับเฟอร์นิเจอร์ค่อนข้างจะเยอะครับรถสวยต้องทำใจนะครับ มุดน้ำเขาไปเลยครับ ไม่น่าเลย ผมบอกแล้วว่าไม่น่าเลย ลงป่ามันไปแล้วครับล่าสุด
ก่อน
ไอ้ก่อน วนมาดึงขาหน่อย เรียบร้อยจมแล้วนะ เฮ้ยหนูเอ็งทำไมไม่ถอยหลังแล้วขุดใส่นี่ก่อน
ฮะ มันลากขึ้นเลย
โอ้
โล หมูพอง มาลากด้วยจมแล้วหน้า เออ ด่วนเลย ลากทางเริ่มเลยนะ
ทางคลองทางคลอง
ทางกล้องอ่ะ เออรถเบาลากขึ้นอยู่ไม่ขึ้นหรอกว่ะ ไอ้เทเหลือครึ่งหนึ่งเอง
ไม่ให้มันเอารถหนักมาเลย
รถหนัก เออเอาจอบมาเอาเอา เอาอะไรมาเยอะๆเลย
มาลงมาขุดนี่มาลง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 มานี่เอา
ใจเย็น
นี่นี่นี่มาขุดล้อหน้ารอมันนี่มา
หอบอยู่
โอ้โหไอ้คลิป ไม่น่าเลย ล้อหลังมันลื่นครับ ล้อหน้ามันจมครับ ลงมาขุดรอมันมาเดี๋ยวมันก็ออกมาแล้ว
ลากขึ้นอยู่
ลากแบบนี้นะ
นั่นแหละ
เอาเอาเอาตะเสียดวะ เอาบขุดก็บขุด
เออเสียต้นสวยเนี่ย
ฮะ ใส่ไฟหรือยัง
ยังเลยจะยังสวยเลย โอ้ดูทางนู้นดูทางนู้นพี่ละ
ไหน ตรงไหน
ดูดู ดูพวกเขาโดนกันทุกงานโดนกันทุกทีมงาน
อันนี้ของใครวะ
จิกิต
โอ้
ลิงเปลือบ
ยากยากช่วงนี้เอาดินยากครับ <coughs> ทางเข้าทางออกก็ยากแล้ว
สงสัยจะได้จอดดูเขาวิ่ง แล้ว
มาแล้วครับตัวช่วยเหมียนเดิม
เฮ้ยมึงกูเอาดินมานำ
เอ้า ทำไมมันไม่เอาดินมา
เอาดินมาวะ
เปิดประตูให้มันดิ เปิดประตูให้มันด้วย ไอ้ทำไมไม่เอาดีคนดินมา ทำไมไม่คนดินมา
ก็ไปเทเสร็จเลยคลิปโทรมาพอดี
โอ้หยับเมนเอ้ย เฮ้ยกลับลำมา กลับลำมาเดี๋ยวจะได้ลาก โอ้ยปลืดเองมาขุดอะไรตรงนี้ขุดล้อหน้านู้น
เก็บพื้นที่ปะ
ไม่น่าเลย
เอว
ไม่น่าเลย แทนที่มันจะลากรถมันขึ้นก่อนเนี่ยมันค่อยมาขุด อืมครับ ครับผม
อีใช้คุณดิน
ฮะ ไปลากรถขึ้นก่อนไป จะได้ เออไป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 
มันต้องมันต้องทำประตูให้ได้เพราะมันชอบถอยเปิดประตู ทางเหมือนตัวเจ้าเลยไม่เลยเจ้า
ไปเอาโซ่ลงมาอย่าพูดมาก
เฮ้ยไอ้แก้ว
แก้ว สบายสบายครับอยู่นี่ ไม่ต้องซีเรียสถ้าปลาซุนไม่อยู่ <laughs> ถ้าแกอยู่นี่โดน
ถ้าไม่ทำประตูให้มันมันดื้อเรงงบแน่นอน
เฮ้ยขับรถสุดไม้เว้ยถอยหลังห้ามเปิดประตู โอ้ หนัว เองก็ใส่มายาวๆหน่อยดิเออ
ถือไฟไหมโอน่ะ
มันจะไม่ถือดอก แต่ละอย่างเนาะ เดี๋ยว เพื่อใส่มุงนี้ก็ได้ปะ เออ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งเดี๋ยวให้คลิปขุดก่อนนี่แหละบอกให้มันขุดแต่แรงไม่ยอมขุด บนนาดอก โอ้ปรังปัดเสียเนาะ ดึง เบาๆเด้อเบา ไป เลย ไปไปไป เหม็นยางไหม เฮ้ยเอาออกไงวะ เดี๋ยวเดี๋ยว ไปไปเลย มันขวางมันหลุดแล้วมันคานั่นเนี่ยเออได้อยู่ <laughs> เอาโซ่ไว้ไหนนี่
เดี๋ยวเดี๋ยวเอามา
เอาใส่หน้ารถนี่ก็ได้ เงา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  กว่าจะขึ้นได้ เอาคูดถม เอาคูดเออเจอไม่โคตราจระเข้ครับรอบนี้ พี ซี สามสิบรุ่นมือแตก
สี่หนึ่งรุ่นจบ เฮ้ย
พี ซี สามสิบรุ่นมือแตกครับ
เต้พี่ซีหนึ่งรุ่นจบนะ
พี ซี หนึ่งรุ่นจอบไหม
น่ะ
อ๋อขุดไปขุดไป เออมีแต่ดินเปียกด้วยมา
หมูได้ได้นะนี่ที่ไร
มานี่จมนี่แหละอีก เดี๋ยวเขาจะเขาจะลอยไปนี่เขาเขาจะเหยียบเบียดเบียดนี่ครับ <laughs> จมล้อหน้าบนหน้าดอกสิ
มันนั่นโว้
โค้งมานี่ไม่ได้ปะวะ โค้งมานี่เลยอ้อมต้นไม้
โนมีตรง
หัว
ทางมีเส้นเดียวครับ
ทางนู้นไอ้โกนบอกว่าเละแล้วอ่ะ ไปได้ไงวะ
มานี่คือเก่า
มาก็มา มาก็จม
เมื่อกี้มา
เขาคิดว่าเขาชิวไงเอาผมไม่อยู่หรอกอะไรเงี้ย เป็นไงเราแอบวิ่งงานหมู
เช้าหมูวันนี้กระดูกแล้วนะ
อืมตอนเช้าก็หมูอยู่ครับ ได้คนละไม่กี่เที่ยวเองทางเละหมดแล้ว ทางในบ่อค่อนข้างจะเละแล้วครับตอนนี้รู้สึกว่าจะไม่มีทางไปแล้วบ่อก็เละ อยู่นี่ก็เละทางออกก็เละทางเข้าก็เละเรียบร้อย
ตรงนั้นเละๆวิ่งได้ทั้งวัน
เดี๋ยวรอติดตามกันคลิปหน้าครับคลิปนี้สวัสดีครับ